สวัสดีครับชาวทีที2ล้อเที่ยวทั่วไทยนะครับ วันนี้เราก็เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเพื่อที่จะไปวัดภูม่านฟ้านะครับผม ที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ ก็เส้นทางที่เราเดินนี้เราเดินทางไปทางหมายเลข226นะครับจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ต่อไปทาง อำเภอนางรองก่อนถึงนางรอง 19 กิโลให้เลี้ยวขวาลงไปนะครับผมก็จะสวยงามไงก็ติดตามชมนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ม่านฟ้านะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พวกเรา สองคนนะครับ ต้องกับตานะครับ ก็มาถึงที่ภูม่านฟ้าแล้วนะครับ ผมที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผม ก็วันนี้เราจะมาถ่าย การก่อสร้างที่เป็น unseen ที่กำลังเป็นข่าวในเวลานี้นะครับ เป็นความสวยงามที่ เป็นการเนรมิตขึ้นมา จาก การก่อสร้างของอะไรนะของคนเราใช่ไหมครับนิมิต
นิมิตของหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ครับผมก็ เราจะพาไปดูว่าสิ่งสวยงามมันเป็นยังไงนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมในวันนี้นะครับ ผมก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ผม มาพวกเรา
วันนี้เราก็มาไหว้หลวงปู่หินนะครับ เพื่อขอถ่ายรูปลง ทำ YouTube ช่อง TT 2ล้อครับ ว่า ก็มา ไหว้ขออนุญาตแล้วก็ขอพร
ใครมีโอกาสนะครับที่ได้เข้ามาที่ผ่านจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ผ่านอำเภอชำนินะครับ ผมอย่าลืมนะครับ อย่าลืมแวะมาที่ภูม่านฟ้านะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
จ้า สาธุจ้า
มาดูสิ่ง ก่อสร้างที่ unseen มากๆนะครับ ผม unseen สุดๆ ที่เป็นข่าวณวันนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมลองให้ดูภายในนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ปราสาทหลวงปู่หินนะครับ โอ้โห เราเข้าไปสักการะกันสักนิดหนึ่งนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโต โส
ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อม แด่พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอน้อมแด่พระองค์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกพระองค์
โส
กับองค์
สังโฆ
ทั้งหลาย
โสภะ
โดยมีความหวังสังได้ขอได้
สัมมา
และสามารถพระองค์ เจ้าแม่กวนอิม ปู่ หลัง
ขอ
เป็นที่แย่จิตใจ
พระผู้มีพระภาคเจ้าขอนอบน้อมแด่พระธรรมของผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระองค์ และนอบน้อมแด่ผู้มีศีลมีธรรมทั้งหลายที่อยู่ณ สำนักสงฆ์แห่งนี้ โดยมีพระบรมสารีริกเจ้าแม่กวนอิม และหลวงปู่หินอันเป็นเสาหลัก สี
เสร็จจากไหว้สักการะแล้วนะครับ เราก็จะพา ทุกท่านไปดูนะครับ
ทั้งหลาย หลวงปู่หิน หลวงปู่ฤาษีขอหลวงปู่ยกโทษ ยกเว้น
สิ่งก่อสร้างนะครับผม
งดโทษให้แก่ลูกหลานด้วยเทอญ ลูกหลานจะพร้อมใจกันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตลอดไป ลูกหลาน
วัดภูม่านฟ้านะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็น วัดที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้นะครับ จากกระแสดราม่าข้ามประเทศที่ชาวเน็ตกัมพูชาอ้างว่ามีการก่อสร้างลอกเลียนแบบนครวัดนะครับ ซึ่งเป็นมรดกโลกที่ชาวกัมพูชาภาคภูมิใจมากนะครับ วัดภูม่านฟ้าหรือวัดพระพุทธบาทศิลานะครับ ได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2562 ได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2564 ปัจจุบันมีพระอธิการสมศักดิ์นะครับ สังวรจิตโตนะครับ เป็นเจ้าวาดมีเนื้อที่ประมาณ 200 ไร่ตั้งอยู่ที่อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ถ้าใครนะครับมีโอกาสที่มาได้มาแวะเวียนนะครับ ได้มา ผ่านที่อำเภอนางรองนะครับ ใกล้อำเภอชำนินะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาดูนะครับ ผมภูม่านฟ้านะครับ เป็นการก่อสร้างขึ้นมานะครับ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่า ไปดูที่ไหนต่อนะครับ การก่อสร้างนะครับ สวยงามนะครับผม
ครับ ก็มาวัดภูม่านฟ้านะครับ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ วัด
สิ่งที่ วัด
สวยงามมากครับ
ได้เขียนป้ายห้ามนะครับ คือห้ามใส่รองเท้าเข้ามา ในบริเวณนี้เด็ดขาดเลยนะครับ
พี่ป้าน้าอาคนที่
ไม่ว่าจะเป็นที่ตรงไหนนะครับ
ก็ ท่านบอกว่าอีก3อายุคนนะครับ จึงจะเสร็จครับณปัจจุบันนี้แค่ 1% เท่านั้น ครับ เนื้อที่ใหญ่โตงดงามนะครับ ก็ สร้างจาก นิมิตของหลวงพ่อ ผู้ เริ่มสร้างวัดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับ
กรุณานะครับ นะครับ
ก็
คือห้ามใส่เข้ามานะครับ
ถามจากพี่ป้าน้าอาที่ท่านมาช่วย
ไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามา
หลวงพ่อท่าน สร้างวัดก็ แกะสลักด้วยมือ
ประมาณนี้
ของ ประชาชนทั่วไปนี่แหละครับ ของข้าราชการมีข้าราชการเกษียณท่านก็ มาอยู่ในวัดทำบุญบางท่านก็อยู่ร่วม 8-9 ปีร่วมสร้างวัดกับหลวงพ่อเลยนะครับ ครับ น้าลุงป้าข้าราชการเกษียณแล้วก็ ผู้ที่ เลื่อมใสศรัทธา ก็ เดี๋ยวนี้ก็มี มาถึงผมก็ไม่กี้ผมได้ เข้าไปไหว้ขอพรหลวงปู่หินนะครับ
สิ่งก่อสร้างอีกสิ่งก่อสร้างหนึ่งนะครับ ที่เราอยากให้ดูนะครับ ความสวยงามนะครับ โอ้โห ใช่ อันนี้ห้ามเข้านะครับผมดูได้แต่ภายนอกนะครับ โอ้โห ใครที่เข้ามานะครับ เจ็บเท้าแน่นอนครับ เพราะว่าห้ามใส่รองเท้าเข้ามานะครับ สวยงาม
ด้านหน้าด้านหน้าเข้าด้านหน้าหรือเปล่า เปิดแสงเลยได้มันมืด เอาโฟกัสสัก4สัก5ก็ได้เอา5มาชมความอลังการของวัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มาดูกันนะครับว่าเขาว่า 1% ที่เสร็จตอนนี้เพียงแค่ 1% อลังการขนาดไหน แล้วกว่าที่จะเสร็จนะครับ พวกลุงป้าน้าอา พวกพี่น้องประชาชนชาวบ้านบริเวณนี้ข้าราชการที่มาช่วยงานเขาบอกผมว่า อีก3ชั่วอายุคนจึงจะสำเร็จตามนิมิต
พื้นที่ประมาณขนาดไหนนะ200ไหม200หรือเปล่า200หรือ20
ตามกี่ไร่ตรงนี้
200ไร่นะครับผมก็เต็มพื้นที่ครับเต็มพื้นที่เลย ถ้าก่อสร้างเสร็จนะครับ ถ้าตามนิมิตนะครับที่ว่ากันไว้นะครับ ตรงจะเป็น สถานที่ที่สวยมากๆ คือ เป็นที่หนึ่งในประเทศไทยแล้วที่ทุกคนควรที่จะมานะครับ ถ้าสร้างเสร็จนะครับ เพราะสวย มันเป็นสิ่งก่อสร้างนะครับ ที่ไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นมาเองนะครับ เป็นการก่อสร้างที่จำลองขึ้นมานะครับ ตามนิมิต ก็หลังเราที่เห็นนะครับคือ พระปราง ปราสาทสามยอดจำลองมาจากอะไรนะ ลพบุรี นะครับ ที่เราเห็นนี้ครับ ที่อยู่หลังฉากเรานี่นะครับผม ก็วันนี้ มีความสุขครับที่ได้มานะครับ ที่เราตั้งใจที่จะมาทำ YouTube ให้ทุกคนดูนะครับ ก็เรามาแล้ว ก็ อยากให้ทุกคนมานะครับมา
ครับ
จะได้ ชาวบ้านละแวกนี้นะครับ ผมจะได้มีรายได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเรามาเที่ยวเยอะๆที่นี่ ชาวบ้านก็จะมี รายได้มีกำลังใจ แล้วก็เส้นทางคือ จะสร้างเสร็จ
ก็
ก็
หลวงปู่หินศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็มาไหว้มาขอพรก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ มาจากหลายๆจังหวัดนะครับ ในโซนภาคอีสาน เขาก็ได้ ทราบข่าวจากทาง YouTube ทั้งของไทยและของต่างประเทศทั้งไม่ว่าจีนกัมพูชา หรือประเทศใกล้เคียงต่างๆ อยากให้มาชมครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ครั้งต่อไปที่เราจะ ไปทำ YouTube ก็รอติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเรา คอย กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ครั้งหน้าครับ Big Mountain ครั้งที่ 13 นะครับ ที่เขาใหญ่แล้วเจอกันครับพวกเรา บ๊ายบาย